สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามา ชมสวนนะคะ ข้างหลังบ้านเดี๋ยววันนี้จะพามาชมต้นดอกกระเจียวนะคะ นี่ กระเจียวเอาปลูกไว้ในสวนผักหวานป่านะคะ อันนี้ผักหวานป่านะคะ นี่ เนาะเดี๋ยวจะพาดูดอกกระเจียวนะคะ วันนี้นะ นี่ อันนี้สวนผักหวานป่าเรานะคะ นี่ค่ะ ต้นกระเจียวเรา เป็นป่าเลยค่ะสวนหลังบ้าน กำลังขยายนะคะกำลังขยายกำลังแตกกองามเลยค่ะ นี่นะคะ อยู่ใกล้ๆริมรั้วก็มีนะคะ นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะขยายไปเรื่อยๆนะคะพอเขาแตกกอเราก็จะขยายไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ เยอะพอสมควรอยู่ ไปดูด้านหลัง ด้านหลังก็มีนะคะ นี่ ริมรั้วค่ะ ริมรั้วก็มีรกหน่อยนะคะ ใต้ต้นไม้ ไอ้ที่เป็นเสาอันนี้พวกนี้ก็คือเป็นหัวนะคะเราเริ่มขยาย นี่ค่ะ เนี่ยอันเนี้ยอย่างเนี้ย เนี่ยค่ะคือหัวเนาะ เราเริ่มขุดขยายนะคะ เยอะเลยนะคะตอนนี้ขยายเรื่อยๆนะคะเรากะว่าจะขยายให้เต็มสวนเลยนะคะขยายให้เต็มสวนเลย สวยงามมากนะคะ นี่ เพื่อนๆสามารถเอามาปลูกได้นะคะหลังบ้านเรา เดี๋ยว เขาออกดอกให้กินนี่คือกินไม่ทันเลยนะคะเนี่ย เพื่อนๆลองหามาปลูกดูนะคะซื้อหน่อเขาอะค่ะซื้อหัวของเขามาปลูก เนี่ยค่ะก็ขยายได้ซื้อมาแค่กิโลเดียวค่ะแล้วก็ เราก็ขยายได้เรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้มีฝนเนาะเขาก็จะแทงหน่อแทงต้นออกมาเยอะค่ะ นี่ เริ่มเยอะแล้วค่ะเริ่มเยอะแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะ ปลูกสุดไปทางนี้นะคะสุดมาทางนี้เนาะ แล้วเราก็จะปลูกนู่นยาวไปนู่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขยายเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ อันนี้ผักหวาน นี่ค่ะสวนผักหวานนะคะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดต ให้ดูเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ